ค่ะ ตัวนี้เป็นกระสอบเสื้อยืดเมกาเกรด2นะคะ เรามาดูข้างในนะคะ ดูไปพร้อมกันเลย จะไปกันเร็วนิดนึงนะคะ
ตัวนี้สวย ดิสนีย์
ตัวนั้น Pirate of the Caribbean เนาะ สำหรับลูกค้าที่ กำลังรอชมตัวเสื้อยืด รุ่นนี้อยู่ก็ สามารถสั่งซื้อกันมาได้นะคะ งานเมกาเกรด2นะ Jan 065นะคะ Jan 065แพ็คเมกา45 โลนะ
ถ่ายรูปได้ไหม ถ่ายรูปได้ไหม อ๋อไม่สหกรณ์ ช่วงนี้สหกรณ์มันก็ไม่มีงาน หลังจากเรามาหมดแล้ว อืม แต่ไม่มีงานหมายถึงว่าคน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลาย
อ่าฮะ
แนวสกรีนเต็มตัวบ้าง ด้านหน้าด้านหลังบ้างนะคะ คะกันมา
ฮาร์เลย์หรือเปล่าเนี่ย
มาลุ้นกันนะคะ ตัวนี้ฮาร์เลย์ใช่ไหมคะ ดูลักษณะผ้าแล้วก็ไม่ได้เก่าเกินไปนะคะ รุ่นนี้ถึงแม้จะเป็นเกรด2เนาะ
อ๋อเป็น
นี่ค่ะ ตัวอย่างคร่าวๆเนาะในการทำรีวิวตัวนี้
ของสองพี่น้อง
สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะโกดังผ้ามือสองเชียงใหม่ ติดต่อสอบถามข้อมูลมาทางพนักงานขายได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ตรงลงตรงใต้เนี่ยเป็นขายดี ส่วนตรงใต้เนี่ยจะขายดี